สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
สวัสดีครับ โฟกัส
วันนี้นะคะเฟิร์นกับโฟล์คก็มา ดูดส้วม
ดู ไม่นะมันมีขี้
ไม่ใช่ดูดส้วมอย่างนั้น
มันมีอุนจิ
เรารีวิว ขนมชักโครก
โค เอามัน
ของญี่ปุ่นนะคะ ซื้อมาจากร้านฟิล์มฟิลช็อปค่ะ
ใช่ครับ
นี่วิธีทำก็อยู่ด้านหลังนะคะ
เจฟเฟิร์นและไอโถส้วมอันนั้นมันมีท่อลงไปตรงพื้นไหม
ไม่มี เฟิร์นก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ แต่ดูนี่ก็ไม่มีประกอบเนี่ยก็ไม่มีเลย ก็มาอ่านวิธีทำกันอยู่อ่านไม่ออก <laughs> มันเป็นภาษาญี่ปุ่น
อ่านหนูอ่านให้หนูอ่านภาษาญี่ปุ่นออก
นี่ เดี๋ยวโอ้โหอ่านภาษาญี่ปุ่นออกนะคะ
ดีตอนแรกก็ต้องประกอบโถส้วมแล้วก็ปิดโถส้วมแล้วก็ประกอบตรงนี้ซ้ำแล้วก็ประกอบปิด เป็นไงหนูอ่านได้แล้ว
อ่านออก เฟิร์นก็อ่านออกค่ะดูจากรูปภาพ รูปภาพมันก็มีให้นะ
รู้ได้ไงอ่ะ
นี่มันก็จะมีซองสีเขียวค่ะ
ไหนอ่ะ
เอ้ยเราไม่พูดมากดีกว่าอยากกินแล้ว
หนูก็อยากกิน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 
เราจะได้โถส้วมสีอะไร เฟิร์นอยากได้สีชมพูเอ้ยสีขาว
โฟกอยากได้สีฟ้า
อยากได้สีชมพูกับสีขาวนะคะ
อยากได้สีฟ้าอย่างเดียวอ่ะ
ถ้าสีขาวก็เป็นแบบนี้อ่ะ น่ารักดีใส่แว่น
โฟกอยากได้สีฟ้า
ขอให้มันเป็นสองสีที่เฟิร์นชอบ
มันได้แค่สีเดียว
ใช่ เฟิร์นก็แกะแล้วอะได้สีขาว
เดี๋ยว
ได้ ได้รูปที่เฟิร์นชอบอีกแล้ว ได้เป็นใส่แว่นด้วย
เจ๊เฟิร์นโชคดีจังเลย
ที่เฟิร์นอยากได้ เฟิร์นบอกว่าไม่ได้สีชมพูก็ได้สีขาวที่มันใส่แว่น เฟิร์นได้ โชคดีจังเลย
หนูแกะเองมาหนูแกะตรงนี้ให้
ยังไม่หมดแค่นั้น นี่ ซอง มีหลอดนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้ ยังมีอีกซอง เป็นสีชมพูค่ะ
เจฟเฟิร์นหนูกำลังแกะอยู่
มี3ซองนะคะโฟแกะค่อยๆระวังเดี๋ยวมันขาด
ตึ๊บ
นี
แกะออกแล้ว
่ มี3ซองนะคะแล้วก็มีหลอดอีก 1หลอด
ทิ้งก่อน
เราจะเก็บหลอดไว้ก่อน ตอนนี้เรามาต่อชักโครกกันดีกว่า
เจฟเฟิร์นดูสติกเกอร์
ไหนคะมาเดี๋ยวช่วย
ดึงออกแล้วดึงดึงดึงโอ้โหมันหนักมาก
โห อุปกรณ์แบบว่าเยอะมาก
มันหนักด้วยอ่ะ
ห่อมาอย่างดีเลยนะคะ
โอ้ อันนี้ดู
แพ็กเกจดีมากเลย
ห่อมาดีมากอันเนี้ย
นี่ เป็นชักโครก
มาเดี๋ยวหนูแกะให้หนูแกะตรงนี้ให้
ตอนนี้เราก็จะ เฟิร์นก็ได้เตรียมอันที่หนึ่งแล้วค่ะ เป็นโถแบบว่าใหญ่ๆ เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่รอง โถ
ว้าว
ก็ประกอบเข้าไปอย่างนี้นะคะ สองชิ้นนี้ก็ประกอบเข้าไป
ไหนอะเจฟเฟิร์นโอ้โห
นี่แบบนี้เลย
งั้นประกอบฝาชักโครกเลย
ก็ฝาชักโครกนะคะ ก็ต่อเข้าไปค่ะ มันจะมีที่ต่อให้ตรงนี้
เดี๋ยวหนูจะแกะอันแน่นหนา อันนี้ออกมาก่อนนะหนูจะบอกอุ้ย
โอ้เสียว
กลัวมันหักมากเลยอะ
เสียว อันนี้ต้องต่อเข้าไปให้แน่นนะคะ
เสียง นี่กลัวมันหักชะมัด
ต่อเข้าไปให้แน่นเสร็จแล้ว
ถ้ามันหักเนี่ย หนูร้องไห้แน่เลย
นี่สามารถเปิดอย่างนี้ นี่เป็นชักโครก เดี๋ยวเฟิร์นก็ทำน้ำเสร็จก็จะดูดส้วมนะคะ
เจฟเฟิร์นหนูจัดให้แล้วแต่
นี่โฟกก็ช่วยเฟิร์นประกอบแล้วนะคะ นี่เฟิร์นก็อันนี้นะคะก็จะเป็นมีวิธีทำด้านหลังค่ะ
มันมีต้นกระบองเพชรปูดขึ้นมาด้วย
นี่เฟิร์นก็จะเอาอันนี้นะคะต่อลงไปตรงนี้ เพื่อเป็
โถ
นชักโครก
ชัก
โอ้น่ารักมากเลยสีขาว นี่เปิดได้ด้วย
ปิดได้ด้วย
มันก็เหมือนกับใน
ลูกเป๊ะ
อันนี้นะคะ แต่ยังไม่ได้ติดตา เราประกอบเสร็จแล้วก็จะเอาสติกเกอร์มาติด นี่เป็นลายที่เฟิร์นอยากได้ เฟิร์นต้องดูก่อน
เจฟเฟิร์น ถ้าหนูเอาสติกเกอร์พวกนี้ไปติดที่โถส้วมอ่ะ จะมีคนดูโถส้วมหนูไหมอ่ะ
ไม่มีหรอก เขาก็ใช้เลยไง
ทำไม
ก็แบบเวลาใช้เสร็จก็อาจจะเห็นนิดนึง
อ๋อ
อะไรประมาณนี้
แล้วก็ ดูดเลย
แล้วน้องก็อย่าเผลอไปดูดน้ำในโถส้วมจริงๆนะคะ นี่นะคะเป็นวิธีท
ใช้ซองสีเขียวอันแรกเลยเจฟเฟิร์น
ำ ใช้ซองสีเขียวค่ะ ก็จะเป็นซองนี้ เท
เทหมดสิ
อ้าว ก็ต้องเทหมดสิคะ
เพราะอะไรเหรอ
เฟิร์นก็เทแล้วนะคะ มันก็จะ
ไหลลงไป
แล้วกลัวหก ใช่ มันไหลลงไปแล้ว ไหลลงไปตรงเนี้ย
ไหนอะขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
นี่ค่ะ
ว้าว
ไหลลงไปแล้ว
เหมือนอุนจิเลยอะ
ยังไม่เหมือนนะคะ ต่อไปก็จะเติมน้ำ จะเทลงไป แล้วก็เตรียมน้ำใส่ในนี้นะคะ ก็เทลงไป เปิดฝาชักโครกไว้ก่อน โอ้ยแป๊บหนึ่ง เขาไม่มีฝาชักโครกอะ ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ตอนนี้เฟิร์นก็เริ่มแบบสับสนอะไรนิดนึง ไม่นิดนึง
เยอะ
มากเลยค่ะ เฟิร์นก็จะเทลงไปนะคะ ในอันนี้ ในด้านหลัง
ฮะแล้วมันจะไหลลงไปเปล่าวะ
ลงไปแล้ว
อ้าว
ไหล
ไหลอะแต่มันไม่ไหลเป็นเหมือนอุนจิ
แบบหนึ่ง เทน้ำไปแล้วก็
เขย่า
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 เช็คเช็คไงเช็ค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 
เขย่า เฟิร์นก็จะลองเป่า
เอาเลยโอ้ยขี้ทะลัก
<laughs>
ขี้ทะลัก โอ้ไม่
จับให้ตรงก่อน ยังไม่ได้กดนะ
เฟิร์นก็จะเอาอันนี้ทำเป็นขนมโถส้วมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเฟิร์นก็จะแบ่งให้โฟกตรงเป็นรสบลูเบอร์รี่ให้ทำกับเครื่องซักผ้าค่ะ ถ้าใครดูเครื่องซักผ้าไปแล้วนะคะ ก็จะรู้ว่าวิธีทำมันง่ายมาก แล้วก็น่ากินด้วย แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ ก็ ไปดูได
อร่อ้ยอร่อยดี
ถ้าชอบนะคะ ก็กด Subscribe ให้เรานะคะ มาโฟก
อร่อยมาก
เดี๋ยวเจ๊แบ่งให้โฟกทำบลูเบอร์รี่นะคะ
ว้าวหนูอยากทำมานานแล้ว
อยากทำมานานแล้ว ค่ะ ได้ทำแล้วนะคะ ถ้าอยาก
นี่โฟก็ เทเสร็จแล้วเทน้ำลงไปเรียบร้อย และโฟก็จะใส่อ้าวโฟ ก็จะใส่ผงบลูเบอร์รี่ลงไปในเครื่องซักผ้า
2ช้อนนะคะโฟก
โอเคค่ะ
เฟิร์นก็จะทำรสสตรอเบอรี่โอเล่หอมอร่อย
ใส่ ลูก โอเล่หอมอร่อย หอมชื่นใจอะไรที่ใจจิ๊กจิ๊ก
เฟิร์นก็จะเทลงไปในนี้ เราจะไม่พูดทำเพลง พูดต้องเขย่าค่ะ
งั้นโฟขอหั่นแป๊บนึงนะคะเรามีของกันและกันอยู่แล้ว
เรามีของกันและกันอยู่เลยค่ะ
ก็เจฟเฟิร์นก็มีของเจฟเฟิร์นหนูก็มีของหนูงั้นเรามาลองชิม
ไหน
ย่าเพิ่งดูดหมด
ของรสของโฟเนี่ยนะคะ ก็อร่อย เปรี้ยวๆ
จริงด้วยอ่ะ มันอร่อยเปรี้ยวๆไปนิดเดียว
เฟิร์นก็จะชิมรสสตอมั่งนะคะ
มันน่าจะอร่อยเนาะ มันอาจจะอร่อยอร่อย
หวานมากเพราะเฟิร์นใส่น้ำเยอะ
งั้นโฟต้องใส่มั่งแล้ว เจ๊เฟิร์นขอแก้วน้ำหน่อยครับ
เดี๋ยวเติมให้ เฟิร์นก็จะเติมไปอีก ฟองมันจะได้แบบไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าเฟิร์นกับโฟก็ได้ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็สนุกมากทั้งอร่อยทั้งสนุกทำได้ง่ายๆประกอบได้ง่ายๆเลย
ซุปเปอร์อร่อยเลยอ่ะ หิว กินต่อ
หิวก็เอานำมารับประทานได้แบบหิวน้ำอะไรประมาณนี้ ชงได้ แต่ไม่ได้แค่นั้น เราไม่ใช่แบบว่า กินเสร็จแล้วก็ต้องทิ้งอันนี้นะ เราสามารถนำไป
เล่น
ปลูกต้นไม้นี่ อย่างปลูกกระบองเพชรอันเล็กๆแล้วก็ใส่พวกไม้จิ้มฟันของจุกจิกอะไรที่มันใส่พอ
เล่นก็ได้
แล้วก็น่ารักด้วยนะ
โอ้ตอนนั้นโฟนะ
นี่โดยเฉพาะปลูกต้นไม้
คนอย่างเงี้ยปู
ปลูกต้นกระบอง
จนมันพุ่งมาเลย
ปลูกต้นกระบองเพชรน่ารักเล็กๆ อะไรประมาณนี้ ก็ปลูกในนี้ได้
แต่มัน
เวลาเรารดน้ำนะคะ ก็ไม่ต้องไปรดตรงหน้าดิน ก็เติมเข้าไปทางนี้ ก็รดเข้าไปใต้ดินแล้ว
ว้าว เจฟเฟิร์นเก่งอะ
ก็ไปถึงรากด้วย เจ๋งไหมล่ะ
แล้วก็
วันนี้นะคะก็จบคลิปโหเอ่ย <laughs> จบคลิปเอ่ย <laughs> จบคลิปดูดซ่วมเพียงเท่านี้ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ครับ
ตอนนี้เฟิร์นลิ้นพันกันแล้ว อุจิแบบว่า
ขอชิมหน่อย
โหกินอุนจิ โอ้โห อร่อยไหมอ่ะมีช้อนให้ด้วยอ่ะ เห็นดูดจัง กินตลอดคลิปเลย ก็ต้องเอาให้ทั้งถ้วยเลย อันนี้นะคะก็ไม่ใช่อุนจิค่ะ
ฮะ
เป็นโยเกิร์ต
โอ้โห